นี่ ฉีดล้อเลยฉีดล้อเลย โฟมออกตลอดนะ อ่ะแม่ถือมาถือมา ใช่ไหม มอไซค์ มอไซค์ก็ฉีดไปยังไงก็ได้ล้างแล้วเนี่ยเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี คิวลุงคิ้วหนาพารีวิวนะครับวันนี้ผมได้อุปกรณ์ของเล่นใหม่ตัวหนึ่งมาเดี๋ยวจะมาลองรีวิวให้ดูนะว่ามันใช้งานดีไหม อุปกรณ์ตัวนี้คืออะไร เพื่อนๆเห็นรถไหมครับ โอ้โหรถ สกปรกนะครับเลอะแบบนี้ ได้เวลาล้างรถนะครับล้างรถแต่ว่าผมมีตัวช่วยตัวตัวนี้แหละที่ผมบอกว่า มันเป็นตัวช่วยใหม่ของผมนะเป็นถังถังโฟมฉีดน้ำโฟมนะทำโฟมล้างรถเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะเลยแกะเลยกล่องก็จะบี้หน่อยนะ กล่องมันก็จะบี้หน่อยเขาก็จะติดป้ายระวังแตกมาแหละ แต่กล่องบี้มากเลย นะ ก็ใช้มีดตัดก็ ระวังนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วทีนี้ อ่ะด้านในก็จะเป็น ถังนะครับถังถือว่า ใหญ่นะก็จะห่อบับเบิ้ลกันกระแทกมาให้ดีอยู่นะครับเนี่ย เอาถังออกมาก็ ถือว่าใหญ่อยู่นะในในที่ผมสั่งไปอ่ะเขาบอกว่า ลิตรเนี่ยความจุได้สองร้อยลิตรนะครับ เอ้ยไม่ใช่สองร้อยลิตร เอ้ยพูดผิด อ่ะสองสองสองลิตรนะครับคือสองร้อยมิลลิลิตรนี่ สองร้อยมิลลิลิตรคือสองลิตรนะครับใส่น้ำได้สองลิตรนี่ ในถังนะในถังเนี่ยพอออกมาเนี่ยเขาจะมีสายสำรองมาให้นะครับแล้วก็จะเป็น ซีล หัวหัวฉีดเนี่ยจะเป็นสองแบบนะ จะมีเป็น หัวฉีดโฟมนะตัวนี้เป็นหัวฉีดโฟมส่วนตัวนี้จะเป็นตัวฉีดน้ำล้างนะครับ นะเดี๋ยวเรามาลองใช้กัน นะตัวนี้จะเป็นกระบอกอัดลมเข้าไปนะตัวนี้จะเป็นอัดลมนะครับอัดลม ตัวนี้ จะเป็นตัวกดฉีดน้ำนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาเติมน้ำกันน้ำยาเนี่ยทางร้านเขามีขายด้วยนะครับน้ำยา เขามีขายแต่วันนี้ผมจะมาลองใช้เป็น แชมพู สระผมทั่วไปนะเรามาลองใช้กัน ก่อนอื่นเราก็ประกอบตัวหัวฉีดเข้าไปก่อนนะตัวนี้คือผมจะฉีดโฟมก่อนนะผมก็ ใช้หัวฉีดโฟมก่อนหัวฉีดโฟมเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยนะครับอันนี้คือ หัวฉีดโฟมนะก็ใส่เข้าไปอย่าลืมซีลนะเขามีซีลด้านใน เนี่ยนะเป็นซีลนะ แล้วก็ ใส่เข้าไป ตอนใส่ก็ต้องระวังเรื่องตัวปีนเกลียวนะเพราะว่าเขาเป็นเกลียวเกลียวพลาสติกเนาะเนี่ยใส่เข้าไปแค่หมุนแค่ตึงๆมือครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกดนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากกดตลอดเนี่ยให้ทำแบบนี้นะ กดทีนึงแล้วก็เลื่อนตัวเนี้ยข้างบนเนี่ย เลื่อนเข้าไปแบบนี้เขาก็จะค้างเห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนต้องการจะปลดล็อกก็กดอีกทีนึงนะครับกดอีกทีนึงแล้วก็เลื่อนออกเหมือนเดิมนะมันก็จะเด้งออกมันก็จะหยุดไปเดี๋ยวเราไปเติมน้ำกัน น้ำเรามีแล้วนะครับน้ำมีแล้วเราก็เดี๋ยวขอเติมแชมพูไปก่อนนะ ไอ้ขวดสีชมพูเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ประมาณนี้นะครับแต่จริงอ่ะเขามีเขามีแชมพูที่ ล้างโดยเฉพาะนะสำหรับรถอ่ะแต่ตอนนี้ผมลองแชมพูที่เรามีอยู่ก่อนนะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเขาบอกว่าใส่น้ำได้ สองลิตร นี่ ก็เติมเข้าไป อ่าอันนี้น้ำน้ำที่ใส่มาเนี่ยเป็นน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ เติมน้ำเสร็จแล้วเอาตัวนี้ใส่ลงไปเมื่อกี้ผมวางหลังรถแล้วทีนี้กลัวมองไม่เห็นนะแสงมันย้อนนะครับ นี่เลย ปิดให้หมุนให้สนิทตัวนี้ก็เราก็จะปั๊มลมเข้าไปนะ นี่ เขาก็จะอัดลมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยรู้สึกว่าแน่นแล้วเอาให้มันรู้สึกว่าเรากดไม่ค่อยลงแล้วอะตึงๆมือเราก็พอนะครับเนี่ยเริ่มแน่นแล้ว อืมเริ่มแน่นแล้ว อ่าพอเดี๋ยวลองแค่นี้ก่อน อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลองฉีดกันนะ นี่นะครับ เห็นไหมเป็นฟองเลย หยุด นี่นะครับ เมื่อกี้ผมหันฟองแล้วไอ้ผมฉีดฟองแล้วทีเนี้ยมันไม่ตรงนะเพราะว่าตัวหน้าปัดตรงเนี้ย นะครับ มันขวางอยู่ ผมหมุนก่อน ปรับใหม่ นะครับ นี่ ปรับให้เป็นแนวตรงแบบนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่แนวตรงแบบนี้ เราฉีดใหม่ อัดลมเข้าไปใหม่นะครับ ฉีด เห็นไหมครับ ฉีดไปให้ทั่วเสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้ามาเช็ดนะครับ เห็นไหม นี่ได้ได้แล้วโฟม ได้ฉีด ฉีดไปเลยเนี่ย ผมว่าโอเคอยู่นะ เราก็ไม่ต้องไปที่ร้านนะเราก็ สามารถล้างอยู่ที่บ้านได้เลย นะ เดินไป นี่ฉีดแบบนี้เลย เห็นไหมครับให้ทั่วเลย ผมจะกดให้เขาค้างตลอดนะแล้วก็กดบีบลงนะครับบีบลงเสร็จปุ๊บแล้วก็ดันค้างไว้นะครับนี่ นะครับ โฟมออกตลอดแล้ว อ่ะแม่ถือมาถือมา เห็นไหม ฉีดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าฉีดให้ทั่วเลยนะครับนี่ พอฉีดทั่วเสร็จแล้วเราเดี๋ยวเราก็มาเอาผ้าเช็ดกัน นะครับ เดี๋ยวไปเช็ดกันก่อน ผมหนาๆเลย ถ้าที่แถวบ้านเพื่อนๆท่านใดไม่มี อ่าล้างจุดล้างรถห้าบาทสิบบาทเนี่ยก็ผมว่าขนาดเล็กก็ใช้ตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวผมวางลิงก์ตะกร้าไว้นะหรือลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะเราเข้าไปดูกันได้เลยให้ถึง สองพัน ซับไปด้วยกันนะจะถึง สองพัน ซับแล้วฉีดล้อ นี่ ฉีดล้อเลยฉีดล้อเลย อ้าวล้อขาวอะไรไหม ฉีดล้อ โอ้อยู่ที่บ้านเราก็ทำโฟมได้นะเนี่ยโดยเพื่อนๆฉีดไป โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราไปเอาผ้าเช็ดกันก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาล้างกันด้วยหัวสเปรย์น้ำอ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้เอาผ้าเช็ดนะอันนี้ฉีดไปจนจะทั่วทั่วรถแล้วละ ทั่วรถแล้วฝั่งนู้นก็ฉีดอยู่ นี่ นี่นะครับฉีดไปให้ทั่วเดี๋ยวเราก็เอาผ้ามาเช็ดนะ อยู่ที่บ้านนะครับเล็กๆเนี่ยล้างแบบนี้ผมว่าใช้ได้เลยนะเดี๋ยวเราไปเอาผ้าเช็ดกัน ไอ้เนี่ยเราก็เอามาผ้าเอาผ้าเช็ดอีกทีหนึ่งให้มันออกได้ดีขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้เป็นโฟมล้างรถโดยเฉพาะผมว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้แหละอันนี้ผมใช้แชมพูที่ ของแม่บ้านสระผมนะแล้วก็เอามาล้างนะครับนี่เอามาฉีดแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดไปนะครับ ถือว่ามันมันทุนแรงเราได้นะถ้าเรามีสเปรย์แบบนี้มาล้าง เช็ดไปเรื่อยๆแค่นี้เราก็เช็ดไปเรื่อยๆ มอไซค์แบบนี้ ฉีดได้ไหมฉีดเลย แอบ ฉีดไป มอไซค์ มอไซค์ก็ฉีดไปยังไงก็ได้ล้างแล้วเนี่ยเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนี่เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวกันหัวนี้จะเป็นหัวแบบเป็นตัวล้างนะล้างน้ำแล้วก็เปลี่ยนหัว หมุนตัวนี้ออกนะครับนี่ หัวเขาเปลี่ยนได้นะ เปลี่ยน จริงมันต้องมีซีลด้วยนะเดี๋ยวเอาซีลมาใส่ก่อน นี่นะเราใส่ซีลเข้าไปแบบนี้ก่อนนะแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ อ่าหมุนเข้าไปเลย นี่หมุนเข้าไปเลยแต่ตัวนี้เหมือนรู้สึกว่าจะปีนเกลียวนะเนี่ย เห็นไหม ปีนเกลียวจริงๆเลยนะ เราต้องใส่ให้ตรงนะครับ ถ้ามันไม่เข้าเราอย่าไปฝืนมันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า มันปีนเกลียวเนี่ยจะจะยุ่งเลยเดี๋ยวรั่วนะ อ่าพอล็อกเสร็จแล้วเราก็ ปั๊มลมเข้าไปเห็นไหมตอนนี้กำลังอัดลมเข้าไปเนี่ยมันมีฟองอากาศเห็นไหมนี่คือเราอัดลมเข้าไป อ่า โอ้แน่นนะทีนี้เราลองเทสดูนะได้นะ น้ำหมดละเติมน้ำก่อน ฉีดล้างก่อน แล้วก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ฉีดล้างน้ำอาจจะไม่เปลืองเท่าไหร่นะ สี่ห้าลิตร แต่ถ้าเพื่อนๆสะดวกไปล้างแบบร้านหยอดเหรียญอ่ะ อันนั้นเขาก็ดีกว่าอยู่แล้วแรงดันเขาค่อนข้างดีนะ แรงดันเขาดี แต่เราอ่ะเล็กๆล้างเล็กๆอยู่บ้านรถเก๋งเนี้ยผมว่าใช้ได้แบบนี้ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ เป็นการ ล้างรถด้วย ด้วยถังโฟมเนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่วุ่นวายที่สุดนะวันนี้ นะเป็นอะไรที่วุ่นวายก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจตัวถังล้างโฟมเมื่อกี้นะ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้นะเพื่อนๆกดเข้าไปดูกันนะครับ แต่ถ้าโดยโดยโดยรวมแล้วให้ผมสรุปด้วยตนเองเนี่ย ทำโฟมถือว่าโอเคถือว่าผ่านนะทำโฟมแต่ถ้าเกิดว่าใช้น้ำฉีดในการล้างเนี่ย ถือว่าต้อง ใช้แรงเยอะนะแรงปั๊มลมนะแต่ผมมองว่า ใช้โฟมอะดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้ว่าวิธีของผมดีหรือไม่ดีถูกหรือไม่ถูกนะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของเพื่อนๆด้วยนะว่า เป็นแบบไหนแต่ถ้าเป็นมอไซค์อ่ะผมมองว่ามันก็ใช้โฟมด้วยใช้น้ำด้วยเนี่ยว่าถือว่าโอเคพอดีแต่รถเก๋ง เน้นแค่โฟมอย่างเดียวผมว่าโอเคสวยแต่ถ้าเป็นรถกระบะ มันต้องใช้เยอะกว่านี้เนาะอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าบ้านไม่มีที่ล้างรถอ่ะผมมองว่าตัวถังโฟมนี้ก็พอช่วยได้เนาะ แต่ที่มีถ้ามีร้านสิบบาทหยอดรถหยอดเหรียญนะห้าสิบ ห้าบาทสิบบาทนึงก็แบบนั้นก็จะเร็วกว่าเนาะเขามีโฟมมีอะไรให้ครบแต่อันนี้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางนะสำหรับเพื่อนๆที่แถวบ้านไม่มีที่หยอดเหรียญก็ใช้ตัวนี้ได้นะ เพื่อนๆตัดสินใจกันเองแล้วกันนะว่า จะเอาแบบไหนใช้แบบไหนลองดูกันสนใจเดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้เนาะ เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนวุ่นวายมากเลยเพื่อนบ๊ายบายสวัสดีทุกคนนะขอบคุณที่ติดตามด้วยนะถ้าดูจบแล้วก็ใครยังไม่ติดตามกดติดตามไปด้วยนะให้สู่เพาะ สองพัน ซับไปด้วยกันนะบ๊ายบายสวัสดีทุกคน ไปเก็บก่อน